ครับผมกราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ วันนี้นะครับ ส่องไปเรื่อยนะครับ จะพามาชมครับ เหรียญครับ เหรียญสุดยอด สุดยอดเหรียญนะครับ สุดยอดเกจิในยุคนั้นครับ หลวงพ่อสุ่มนะครับ หลวงพ่อสุ่มวัดบ้านกรูดนะครับตำบลจอหอนะครับเกจิโคราชครับ เขาบอกว่า นะครับ คนในพื้นที่เขาบอกว่าหลวงพ่อสุ่มนี่ ไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ ไม่ใช่พระในพื้นที่ แต่เป็นพระที่ธุดงค์มานะครับ ธุดงค์มาแล้ว ชาวบ้านก็ นิมนต์นะครับ นิมนต์ให้ท่านอยู่นะครับ อยู่วัดอยู่อะไรแบบนี้ครับ ท่านเป็น เป็นอาจารย์สักยันต์นะครับ ท่านเป็นอาจารย์สักยันต์นะครับ แล้วก็ประวัติของท่านก็คร่าวๆก็จะมีว่า ท่านจะเป็นสายของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับ หรือวัดบางเฮียครับ ท่านดังมากเลยนะครับ ช่วงนั้น เหรียญนี่ก็จะประมาณปี สองพันห้าร้อย สาม หรือ สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ ท่านเป็น ท่านเป็นอาจารย์สักครับ โด่งดังมากครับในยุคนั้น แต่ว่า ผมเคยมีเหรียญงามๆนะครับ แต่ผมก็ได้ ปล่อยไปแล้วครับ เลยได้แต่เก็บเหรียญ สึกๆไว้หนึ่งเหรียญครับ ก็นานๆทีจะได้เห็นครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทางช่องครับ เราไปชมกันเลยครับ เป็นเหรียญสายเหนียวนะครับ บ้านกูดครับ วันนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ วัดบ้านกูดครับ โจหอ ศึกขนาดนี้ยังมีความคมอยู่เลยครับ ความคมชัดครับ เขาบิสโกครับ หลวงพ่อสม ท่านเป็นสายของหลวงพ่อปานครับ สายหลวงพ่อปานวัดคลองด่านครับ ท่านเป็นอาจารย์ศักดิ์เสือครับ ผมเสียดายเหรียญมากนะครับ เหรียญที่ตอนนั้นสภาพดีมากครับ ไม่น่าปล่อยเลยครับ หาดูได้ยากครับ ขนาดคนในพื้นที่เขายัง ไม่ค่อยจะพบครับ หายากมากครับ ชมด้านหลังครับ ด้านหลังก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับ เพราะว่า เดินล่างไปหมดแล้วครับ เป็นยันนะครับ อาจจะไม่รู้จักกันนะครับ แต่ท่านจะโด่งดังในพื้นที่โคราชครับ หลวงพ่อสมครับ คนที่บ้านนะครับ ไปสักยันต์กับท่านนะครับ โห กลับมานะครับ เป็นไข้เจ็ดวันนะครับ ท่านสักยันต์เจ็บมากครับ ยังมีร่องรอยความคมให้เห็นครับ สังเกตดูจะเหรียญท่านจะ คล้ายๆกับของหลวงพ่อ ของหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองขามเท่าครับ ก็เหรียญนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม